Honda เผยอีกหนึ่งไต่ล่าสุดที่คนไม่รู้หมายถล่ม Corolla Cross ในไทย Toyota Corolla Cross จัดว่าเป็นหนึ่งในชื่อที่คู่แข่งได้ยินแล้วสยองหูไม่ใช่น้อยเลย เพราะมันคือ SUV ที่สร้างขึ้นบนพื้นฐานรถเก๋งที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยอย่างไร้ข้อกังขา และทำท่าว่าจะครองยอดขาย SUV อันดับหนึ่งของเมืองไทยไปอีกนานแสนนาน ถึงแม้คนจะบ่นเรื่องหน้าตาไปบ้างกับออปชันที่โดนตัดเมื่อเทียบกับ Corolla Altis แต่จุดขายด้านแพ็กเกจและราคาจำหน่ายของมันก็พิสูจน์แล้วว่าคนไทยเนี่ยชอบรถ SUV ใหญ่ๆ ราคาถูกๆ อย่าง 100%เต็ม คำว่าราคาถูกในที่นี้หมายถึง ขนาดตัวถังภายนอกต้องมีขนาดใหญ่ เกินกว่าราคาจำหน่ายที่หลายคนคาดการไว้นั่นเอง แต่ช้าก่อนนะครับ ก่อนที่ Toyota จะหลงระเริงกับยอดขาย Toyota Corolla Cross อีกไม่นานมันจะมีคู่แข่งที่เข้ามาแย่งส่วนแบ่งทางการตลาดแล้ว นั่นก็คือ All New Honda HR-V โฉมใหม่นั่นเอง แต่พูดตรงๆเหมือนกันนะครับว่า All New Honda HR-V ยังมีการเสียเปรียบ Corolla Cross ในเรื่องขนาดตัวถังพอสมควร เพราะความยาวตัวรถเนี่ยห่างกันเกิน 100 มิลลิเมตรกว่าๆ เรียกว่าความยาวตัวรถสั้นกว่า CX-30 เสียด้วยซ้ำ น่าจะเรียกพิกัดว่าเป็น Small C SUV ได้เหมือนกัน เพราะรถ HR-V โฉมใหม่ก็ยาว 4,330 มิลลิเมตรแล้ว แต่ความกว้างก็ถูกขยายขึ้นมาเป็น 1,790 มิลลิเมตร แต่ถ้าให้พูดกันตรงๆแบบไม่เสียน้ำใจเลยก็คือ เมื่อดูจากสเปคตัวถังรวมๆแล้ว เหมือน Honda HR-V โฉมใหม่จะมาแข่งกับ Toyota CHR มากกว่า ที่จะไปแข่งกับ Mazda CX-30 และ Corolla Cross เสียด้วยซ้ำ ด้วยขนาดตัวถังที่สั้นกว่า Corolla Cross ขนาดนี้ทำให้เราต้องลุ้นว่ากลุ่มลูกค้าที่เป็นกลุ่มลูกค้านอกเมืองเนี่ยจะเปิดใจกับ SUV ที่มีขนาดสั้นกว่า รูปทรงออกไปทางกึ่งคูเป้ ไม่ใช่ทรงกล่องมาตรฐาน SUV แบบคู่แข่งหลักในราคาที่ไม่น่าจะแตกต่างกันได้แค่ไหน อย่างไรก็ดีวันนี้ Honda ยุโรปได้เปิดตัวข้อมูลสเปคของ HR-V โฉมใหม่อย่างเป็นทางการแล้ว และนั่นทำให้เราทราบสเปคต่างๆ ที่แท้จริงที่ชัดเจนกว่าไปอ่านในเว็บ Honda ญี่ปุ่นซะอีก และเราก็ได้ค้นพบว่า All New Honda HR-V ก็แอบมีไม้เด็ดที่เราก็ตกอกตกใจไม่น้อยเหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนรู้ว่า All New Honda HR-V เวอร์ชันเมืองไทยจะได้ขุมพลัง eHEV และนี่คือไม้เด็ดสุดๆ ที่น่าจะทำให้ Corolla Cross หงายเงิบกันบ้าง ก็คือ พละกำลังรวมกันของ HR-V eHEV ที่เผยตัวในยุโรปเนี่ย มันให้กำลังมากถึง 131 แรงม้าวงเล็บ PS แรงบิดสูงสุด 253 นิวตันเมตร เหนือกว่าขุมพลัง Corolla Cross Hybrid ที่ให้กำลังรวมกันแค่เพียง 122 แรงม้าเท่านั้น สมรรถนะของ All New Honda HR-V eHEV เขาเคลมว่ามีอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทำได้ภายใน 10.6 วินาที อัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงเฉลี่ย 5.4 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือประหยัด 18.5 กิโลเมตรต่อลิตร ปล่อยค่าไอเสีย CO2 ที่ 122 กรัม โดยจุดเด่นที่เขาเคลมก็คือ อัตราเร่งที่ดีเยี่ยมทั้งในเมือง และการ cruising ในช่วงความเร็วสูง และยังเคลมอีกว่าแรงบันดาลใจการพัฒนา eHEV ก็คือรถแข่ง F1 ทีม Honda นั่นเอง ถึงแม้ว่า Corolla Cross ยังไม่จำหน่ายในยุโรปและญี่ปุ่นตอนนี้ แต่ถ้าในเมื่อมันใช้ขุมพลังไฮบริดร่วมกับ CHR และผลทดสอบในไทยก็พบว่าทั้งคู่ก็คือ Corolla Cross และ CHR แทบไม่แตกต่างกันมากนัก เราจึงขอนำสเปค CHR Hybrid ในยุโรปมาเปรียบเทียบกัน เพื่อให้เห็นภาพอย่างชัดเจนยิ่งกว่า ขุมพลัง Toyota Hybrid 1.8 ลิตร สามารถทำอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ภายใน 11 วินาที จุดนี้แหละที่ทำให้ HR-V ชนะขุมพลัง Toyota Hybrid 1.8 ลิตรแน่ๆ แต่เมื่อดูข้อมูลเจาะลึกจะพบว่า CHR Hybrid 1.8 ลิตร กลับมีข้อดีอื่นที่เหนือกว่า Honda HR-V eHEV ซะนั้น ได้แก่ การปล่อยค่าไอเสีย CO2 เฉลี่ย 109 กรัมต่อกิโลเมตร ความประหยัดน้ำมันเฉลี่ยก็ยังดีกว่าอีกที่ 4.8 ลิตรต่อ 100 กิโลเมตร หรือประหยัดน้ำมันเฉลี่ย 20.8 กิโลเมตรต่อลิตร ถ้าให้พูดกันตามจริงก็คือ ก็ดูเหมือนว่า Honda Europe เอง ก็พยายามชูจุดขาย HR-V eHEV ด้านสมรรถนะกันค่อนข้างหนัก ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเวลาขับขี่บนท้องถนนจริง อาจประหยัดและลดมลภาวะสู้ Toyota Hybrid 1.8 ลิตรไม่ได้เลย แต่น่าจะไปเอาชนะตรง feeling การขับขี่ และอัตราเร่งที่ประเสริฐทุกย่านความเร็วแทน เพราะอ่าน press release แล้วก็เหมือนจะเน้นเรื่องความแรงซะเหลือเกิน และยังเคลมตัวเองอีกว่าตัวเองเนี่ยมีความประหยัดน้ำมันที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับพลังหรืออัตราเร่งที่มีอยู่ล้นเหลือนั่นเอง แต่อย่างว่าขึ้นชื่อว่าเป็น Honda คนไทยก็ย่อมคาดหวังความแรงความทันเท้าจากรถยี่ห้อนี้อยู่มากพอสมควรเลยแหละ ถ้ารถแรงขึ้นอีกนิด แต่กินน้ำมันขึ้นอีกหน่อย อาจจะพอยอมรับกันได้บ้าง เท่าที่ดูคือ All New Honda HR-V โฉมใหม่ มีแนวโน้มว่าจะไปแย่งลูกค้ากลุ่มเดียวกับ Toyota CHR โดยตรง และรวมไปถึง SUV รุ่นอื่นที่มีย่านราคาใกล้เคียงกันทั้ง Nissan Kicks e-Power และ Mazda CX-30 ซึ่ง CHR จะเป็นรถออกแนวแฟชั่นวัยรุ่น ส่วน CX-30 เป็นรถแนวกึ่งพรีเมียมคูเป้ SUV ส่วน Nissan Kicks จะเป็นรถแนววัยรุ่นที่ชูเทคโนโลยีขุมพลังเหมือนกัน แต่จุดที่ HR-V โฉมใหม่กินขาดทั้ง 3 คันแน่นอนเลย และตรงกับความต้องการของลูกค้าคนไทยส่วนใหญ่ก็คือ มันมีขนาดห้องโดยสารตอนหลังที่กว้างขวาง และมีความปลอดโปร่งของห้องโดยสารตอนหลังที่มากกว่าทั้ง 3 คัน ซึ่งทั้ง 3 คันก็มีจุดอ่อนด้านห้องโดยสารแตกต่างกันไป อาจจะมีบางคนเถียงว่า Kicks e-Power ก็มีความปลอดโปร่งของเนื้อที่ห้องโดยสารเหมือนกัน เพียงแต่ว่าต้องพูดตามตรงว่า Roomy หรือการวัดตารางเมตร Space ของข้างใน Kicks ด้านหลังเนี่ยยังสู้ HR-V ยังไม่ได้เลยครับในรุ่นปัจจุบัน ส่วน HR-V โฉมใหม่จะมาแย่ง Corolla Cross โดยตรงอีกทีหรือเปล่า ต้องจับตาดูให้ดี และให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ